ขอบคุณคุณพ่อบุญคุณแม่ป้อมสุขศรีนะครับให้ความเมตตากับหมอลำใจเกินร้อยครับได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่สำหรับค่ำคืนของวันนี้อาลายันให้น้องเอาความสวยมาหล่อค่ะขวัญเมืองพี่น้องครับตอนนี้ขวัญเมืองกับอุกันได้กันเป็นผัวเมียแล้วได้เฮาพักนิทานไปหมองนี้สะก่อนเนาะนะครับศิลปินอีกหนึ่งหัวหน้าผู้นำทีมงานเดินทางมาหอด้านหลัง้เวทีเป็นทีเส้นซับเรียบร้อยพี่น้องครับพร้อมที่จะออกไปมอบความสุขให้พี่น้องนะฮะพี่น้องชุมแพพี่น้องขอนแก่นเนาะพี่น้องนะฮะพร้อมแล้วไป
ซ้อมมาแล้วค่ะทุกคน ซ้อมพร้อมขึ้นเวทีแล้วนะคะ มาแล้วมาแล ว คนยังเต็มสนามเมื่อกี้ว่ามันลำว่า มันเริ่มเล่นไหม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินจากเมืองขอนแก่นน้องแอนอรดีมอบความสุขให้แฟนๆครับ
คมแสวงแพงหักค่ะ
สวัสดีค่ะ แต่ต้นสะแบงคิดฮอดยาม